บรรพบุรุษเรา มีมาให้ ผมนับได้ว่านี่คือศิลปะ ต้นๆของประเทศไทยหรือว่าเป็นศิลปะการต่อสู้หมายเลขหนึ่งที่มียาวนานมาตั้งแต่ยุคพ่อ ยุคกรุงสุโขทัยก็ว่าได้นะครับที่ก่อกู้เอกราชมีพื้นดินให้เราอยู่ทุกวันนี้ ด้วยอาวุธดาบใน ในมือของนักแสดงเหล่านี้นะครับ ครู คณะครูโรงเรียนไหนนะครับ ที่อยากได้ศิลปะการต่อสู้แบบไทยๆไว้ในโรงเรียนนะครับติดต่อ ได้ที่โรงเรียนวัดหลวงวิทยานะครับรับสอนกีฬาไทยทั่วราชอาณาจักรนะครับ ติดต่อได้ทางโรงเรียนวัดหลวงวิทยานะครับ สำหรับคู่แรกครับวันนี้จะเป็นการแสดงของ กระบี่กับกระบี่นะครับคือมีอาวุธเดียว สำหรับอาวุธไทยนะครับมีเยอะมากมาย ไม่ว่ากระบี่ดาบสองมือหอกง้าว อ่านี่นะครับคือการ แต่คมมา นาทีระทึกใจ เล่นจริงเจ็บจริง สองคนอย่างสามคู่เข้ามาอ่าเราจะตัดช่วงไม้ลำนะครับอ่าตั้งแต่เจอเล่นก่อนเล่นปัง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 เฮ้ย ระวังเฮ้ยเฮ้ยปัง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 เฮ้ยปังปังหัวเล่นหัวอย่างเดียวเฮ้ย โอ้โห เล่นดาวแล้วมาเล่นแข้งอีกเลยลุกมาโอ้ยมาเล่นคอนกรีตเลย มาเล่นยางมาต่อยอีกมาลุกมาไอ้ตัวเล็กเลยปัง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 เฮ้ยปังปังอะไรมาปัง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 เฮ้ยเจอฉี่เลยเฮ้ยเออดูแล้วอย่าดูเฉยๆนะครับมาโอ้ยตาไวด้วยนะครับด้วยกระยำด้วยนะครับนักแสดงของเรา ไปตามอารมณ์นะครับไปเจอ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 เฮ้ยเตะเลยเฮ้ยทีมเฮ้ยเฮ้ยขาเฮ้ยขาเจอเฮ้ยเล่นของยาวเลยยาวเลยปัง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 เฮ้ยเจอเฮ้ยหัวเลยเจอเสียวเฮ้ยขาเฮ้ยเฮ้ยใส่ใส่ใส่เฮ้ยปัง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 เฮ้ยหลังเฮ้ยเฮ้ยปัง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 เฮ้ยเจอปัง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 เฮ้ยเจอเจอเฮ้ยเฮ้ยหัวหัวเฮ้ยหัวอย่างนี้ โอ้ยเล่นหัวอย่างเดียวคุณยิ่งตัวเตี้ยอยู่เฮ้ยจะให้สูงกว่านี้จะมาตัดอีกเหรอเจอเป็นไงลำแข้งเล็กๆนี่เหรอปัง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 เฮ้ยเจอเตะหัวกาดคออู้จะเตะหู มันถึงอีหลีตัวนั้นนะเฮ้ยปัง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 เฮ้ยล้มจะซ้ำเฮ้ยเฮ้ยกูล้มจะเฮ้ยปัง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 เฮ้ยเจอเฮ้ยเจอ เฮ้ยปังปังปังไม่ยั้งเลยไอ้ยาวนี่ไม่ยั้งเลยครับเจอเฮ้ยเจอเจอเจอ โดนตาอีกแล้วตั้งยิ่งแหนบอยู่เฮ้ยยิ่งหาสัตว์ยากอยู่ยังมาโดนอีกเลยลุกมาเฮ้ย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 กูเฮ้ยเหนื่อยอยู่เลยเฮ้ยเหนื่อยอยู่เลยเจอเฮ้ยเจอเฮ้ยเจอเจ็บเลย เฮ้ยเฮ้ย ใส่ขาดใจ เฮ้ยใส่กูอีกแล้วเจอ เสียบเลย เออเออเออ เออ ขอเสียงตบมือเลยครับแม่ นี่นะครับเล่นจริงเจ็บจริง